ให้ดีๆนะครับ วันนี้นะครับศาลไคฟงนะครับ แนะนำให้รับสารภาพ เพราะหลักฐาน ที่ป่าไม้เขามีเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาผิดคุณได้ ศาลแนะนำอีดำแบบนี้ ดำกับไอ้เกิบก็เลยถามศาลไปว่า ถ้าทางเรารับสารภาพ จะต้องโดนอะไรบ้าง จะต้องโดนอะไรบ้างแล้วเสียค่าปรับเท่าไหร่ศาลก็แนะนำว่านี่นะถ้าคุณรับสารภาพศาลจะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง จากจำคุก5 ปีก็จะเหลือรอลงอาญา2 ปี ค่าปรับนะครับ 100,000 บาทหรือ 200,000 บาท8นะครับรวมๆแล้วเสียประมาณเกือบ 200,000 แต่คนกลุ่มนี้รับไม่ได้กับค่าปรับ ก็เลยจะรับสารภาพในส่วนของอาญา แต่จะสู้ในส่วนของแพ่งเพราะรับไม่ได้ค่าเสียหายมันแพง แต่เวลาพวกมึงทำผิดพวกมึงไม่คิดล่ะ พวกมึงซื้อที่ป่าสงวนพวกมึงบุกรุกป่าสงวนทำไมพวกมึงไม่คิด แล้ววันนี้มันก็เป็นอย่างที่พวกเราคิด มึงเก่งจริงมึงจะรับสารภาพทำไม นะครับ มึงเก่งจริงแล้วมึงจะออกมารับสารภาพทำไมครับ มึงรับสารภาพทำไมอ่ะ ในส่วนอาญามึงไม่พูดอ่ะมึงไม่พูดอ่ะว่าวันนี้นะครับไอ้เกือบออกมาพูดว่าไงนะ ไอ้เกือบออกพูดว่าวันนี้นะครับสบายนะครับนะไอ้ขาหมูไปนั่งร้องไห้ในตู้ไอ้ขาหมูไปนั่งร้องไห้ในตู้เสียอกเสียใจในตู้กับไอ้ขาเบียดนะวันนี้อีดำไม่ติดคุกอีดำไม่ติดคุกหรอกกูไม่เคยบอกว่าอีดำติดคุกแต่การทำผิดครั้งแรกศาลเขาก็จะมองเห็นว่าคุณทำผิดครั้งแรก นะครับความผิดนะครับให้รอลงอาญาโทษ5 ปีอาจจะเหลือ2 ปีฟ้า นะครับ2 ปี2 ปี5 เดือน2 ปี6 เดือนก็ว่ากันไป ค่าปรับนะครับค่าปรับ 200,000 อาจจะเหลือ100,000เพราะให้คุณให้การเป็นประโยชน์ต่อศาล นะครับส่วนค่าชดเชยต้องเสียเต็มค่าชดเชยของป่าไม้ต้องเสียเต็ม 78,000 ถูกต้องไหมทำไมไม่พูดอย่างนี้ล่ะ ฮะพวกมึงออกมาพูดว่า เราจะสู้ค่ะผมจะสู้ครับผมจะสู้ในส่วนแพ่งแล้วส่วนอาญาไม่พูดกันละครับว่ารับสารภาพ ไม่บอกประชาชนนะไม่มึงนี่หลอก FC พวกมึงจะหลอก FC พลังเละไปถึงไหนมึงก็บอกไปดิว่าผมรับสารภาพส่วนอาญา ส่วนแพ่งผมสู้ครับไม่พูด ออกมาพูดว่าผมสู้ผมสู้ส่วนแพ่งผมสู้ส่วนแพ่งแล้วมึงจะรับสารภาพในส่วนอาญาทำส้นตีนอะไรกัน สู้ไปดิ รับทำไมนะ จริงไหมพี่ไอ้เหี้ยออกมานั่งพูดส่วนแพ่งและส่วนอาญาไม่พูดเหรอว่ามึงรับสารภาพวันนี้มึงรับสารภาพเนี่ย ทำไมไม่พูดกันอ่ะ ออกมานั่งพูดว่าจะไม่เสียเงินไอ้เหี้ยถ้ามีการบุกรุกป่าไม่เสียเงินเดี๋ยวกูจะบุกรุกบ้าง คำพูดนี้มันก็บิดแล้ว FC มันบอกว่างานนี้อาจจะไม่เสียเงินเลยถ้าอีดาไม่เสียเงินเดี๋ยวกูบุกรุกบ้าง มาดิครับเดี๋ยวผมจะไปบุกรุกไปทำกินที่ของคนอื่นบ้างมา ไม่มีครับไม่เสียเงินไม่มี FC กฎหมายคือกฎหมาย กฎหมายก็คือกฎหมายมันจะไม่มีการเสียเงินได้ยังไงทุกท่านผมถามทุกท่านหน่อยครับ อ่ะผมถามแม่ๆหน่อย ถ้าอีดำไม่เสียเงินเนี่ย คนอื่นทำมาทั้งประเทศเลย ไม่งั้นสสราชบุรีเสียเงินไหมครับเสียเงินเหมือนกัน จะ5 ไร่100 ไร่1,000 ไร่ก็ต้องเสียเงินจะ1 ไร่จะ2 งาน3 งานก็ต้องเสียเงิน ถูกต้องไหมครับแล้ววันนี้มึงไม่พูดแล้วว่ามึงรับสารภาพในส่วนอาญา แต่เสียมาพูดว่าผมสู้ครับผมสู้ครับผมสู้ในส่วนแพ่งครับผมรับไม่ได้ครับผมรับไม่ได้ในส่วนของแพ่งครับค่าเสียหายมันสูงเกินไปผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อ แก้เกี้ยวไง แก้เกี้ยวให้ FC ดีใจ เดี๋ยววันนี้ผมจะสายตรงหาทนายนุ เดี๋ยวผมจะสายตรงหาทนายนุ นะครับ แล้วจะไปแปลง3ต่อเลยในเมื่อมึงจะรับสารภาพกันแล้วมึงสู้แพ่งมึงสู้ไป ไม่ว่า ไม่ออกมาพูดครับเรื่องการรับสารภาพอย่างนั้นมึงรับสารภาพในส่วนอาญามึงไม่พูดกันล่ะ <laughs> เฮียวันนี้ศาลไคฟงแนะนำมึงเป็นขั้นตอนที่1 step 1 step 2 step 3ถ้าทางคุณดำนะครับรับสารภาพ คุณดำก็จะมีโทษตามนี้นะครับ นะ คุณดำจะมีโทษตามนี้นะครับ แล้วก็ส่วนค่าปรับนะครับก็จะลดโทษจาก 200,000 อาจจะเหลือ 100,000นะครับส่วนค่าเสียหายของป่าไม้ที่ป่าไม้เขาเรียกมา 78,000 ก็ต้องคุณดำก็ต้องเสียเต็มอัตราที่ทางป่าไม้เขาเรียกค่าเสียหายมานะครับส่วนเรื่องรอลงอาญาก็ทางเราก็จะรอลงอาญาให้2 ปีนะครับจากจำคุก5 ปีก็อาจจะติดอาจจะลดโทษได้กึ่งหนึ่งเหลือ2 ปี 8 เดือนนะครับส่วนเรื่องของค่าเสียหายค่าปรับ 200,000 ศาลก็เห็นว่าคุณให้การเป็นประโยชน์ต่อชั้นศาลศาลลดให้คุณเหลือ 100,000ถ้าคุณรับสารภาพแต่ถ้าคุณไม่รับสารภาพนะไม่พร้อมนัดสืบพยานนัดส่งหลักฐานวันที่7นี้ นะครับนะก็ว่าไปตามนั้นอันนี้เราแนะนำทางคุณดำนะ เหรอคะอีดำคอตกค่ะ อีเวนนั่งคอตกตาบวม ร้องไห้ขับรถไปศาลตาชอไม่มาด้วย รอตาชอแต่เช้าตาชอไม่มาด้วยตาชอไปหว่านแหอยู่ ไม่ยอมมาด้วยขับรถไปศาลคอตกน้ำตาไหลไปถึงศาลตาบวม ออกมาจากศาลไอ้เกิดประกาศเลยค่ะกูกะแล้วว่ามึงต้องมาแผนนี้ผมกะแล้ว เดี๋ยวผมสายตรงหาทนายนะผมได้คุยกับทนายแล้วครับว่าผมมาโทรหาทนายนะครับ นะจะคุยกับทนายครับว่า เป็นความรู้ครับเป็นความรู้เรื่องป่าไม้นะครับนะโทรคุยกับทนายนุ นะครับเดี๋ยวผมคุยทนายก่อนนะครับทุกท่าน ครับทนายครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ครับทนาย สภาพส่วนอาญา ส่วนแพ่งผมสู้ครับไม่พูด ออกมาพูดว่าผมสู้ส่วนแพ่งผมสู้ส่วนแพ่งแล้วมึงจะรับสารภาพในส่วนอาญาทำส้นตีนอะไรกัน สู้ไปดิ รับทำไมนะ จริงไหมพี่ไอ้เหี้ยออกมานั่งพูดว่าผมสู้ส่วนแพ่งและส่วนอาญาไม่พูดเหรอว่ามึงรับสารภาพวันนี้มึงรับสารภาพเนี่ย ทำไมไม่พูดกันนะ ออกมานั่งพูดว่าจะไม่เสียเงินไอ้เหี้ยถ้ามีการบุกรุกป่าไม่เสียเงินเดี๋ยวกูจะบุกรุกบ้าง คำพูดนี้มันก็บิดแล้ว FC มันบอกว่างานนี้อาจจะไม่เสียเงินเลยถ้าอีดาไม่เสียเงินเดี๋ยวกูบุกรุกบ้าง มาดิครับเดี๋ยวผมจะไปบุกรุกไปทำกินที่ของคนอื่นบ้างมา ไม่มีครับไม่เสียเงินไม่มี FC กฎหมายคือกฎหมาย กฎหมายก็คือกฎหมายมันจะไม่มีการเสียเงินได้ยังไงทุกท่านผมถามทุกท่านหน่อยครับ อ่ะผมถามแม่ๆหน่อย ถ้าอีดำไม่เสียเงินเนี่ย คนอื่นทำมาทั้งประเทศเลย ไม่งั้นสสราชบุรีเสียเงินไหมครับเสียเงินเหมือนกัน จะ5 ไร่100 ไร่1,000 ไร่ก็ต้องเสียเงินจะ1 ไร่จะ2 งาน3 งานก็ต้องเสียเงิน ถูกต้องไหมครับแล้ววันนี้มึงไม่พูดแล้วว่ามึงรับสารภาพในส่วนอาญา